ยินดีต้อนรับสู่ Auto Info Review นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Cavallino Motors ผู้จัดจำหน่ายรถสปอร์ตระดับโลก Ferrari อย่างเป็นทางการ และนี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา 296 GTB ครับผม ครับพูดถึง 296 GTB เนี่ยพอเป็นรหัสนี้ก็บอกได้เลยว่านี่เขาเป็นรถสปอร์ตสไตล์เครื่องยนต์วางกลางลำนะครับนั่นคือหนึ่งในรถสปอร์ตที่ Ferrari โดดเด่นเสมอมานะครับมาดูรูปทรงโดยรวมกันเลยนะครับ รูปทรงเขาเนี่ยเป็นสไตล์ใหม่ของ Ferrari นะครับคือเขาจะเป็นลักษณะเน้นความเรียบเนียนนะครับผสมเส้นสายแล้วก็สามเหลี่ยมที่ลงตัวนะครับ ไฟหน้าเนี่ยผมชวนให้นึกถึงรุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะครับคือ Ferrari Roma ซึ่งเน้นความหรูหราเขาก็จะมีสไตล์ที่คล้ายๆกันด้วยนะครับเห็นจากไฟหน้าเนี่ยเขาจะมีลักษณะของไฟหน้าที่เรียวแล้วก็กลมกลืนยิ่งขึ้นนะครับผมเคมดูรอบคันกันเลยนะฮะล้อแม็กเขานี่ก็มีขนาด 20 นิ้วนะครับติด โลโก้ Ferrari ข้างๆนี่เป็นออปชันนะฮะเลือกได้จะติดได้หรือไม่ติดก็ได้นะครับผมรถคันนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าเขาจะเสริมออปชันมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อเป็นตัวโชว์ให้ลูกค้าเผื่อใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับอันนี้เส้นสายเขานี้ก็มีความคมเข้มดีนะครับแล้วเขาก็จะมีความกลมกลืนมากขึ้นเลยผมชอบตรงนี้นะฮะ คือตัวถังแนวหลังคาเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นแนวหลังคาเฉยๆเขาจะมีความเป็นสปอยเลอร์ในตัวที่ด้านหลังนะช่วยเรื่องของอากาศพลศาสตร์ ผมดูข้างๆนี่เป็นช่องรับอากาศสำหรับเครื่องยนต์ที่วางอยู่กลางลำนะครับสำหรับรับอากาศนี่ถือว่าดุดันดีทีเดียวนะฮะหาได้ยากแบบนี้นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กทรงสวยทีเดียวสันเหลี่ยมผมชอบสันเหลี่ยมตรง ล้อหลังนะฮะสันเหลี่ยมเขามีเอกลักษณ์ของ Ferrari คือเนี่ยไล่เรียงมาตั้งแต่ ด้านข้างมาถึงด้านท้ายนะฮะ ผมเดินมาถึงด้านท้ายนะครับเส้นสายเนี่ยเขาจะต่อเนื่องกันดีจากด้านหน้าด้านข้างมาถึงด้านท้ายตรงนี้นะครับไฟท้ายอย่างที่ว่าเขาก็คล้ายสไตล์ใหม่ของ Ferrari คือแบบไฟท้ายจะมีขนาดเล็กนะฮะทรงเรียวมีขนาดเล็กผมนึกถึงอย่างที่ว่านะฮะรุ่นก่อนนี้เขาก็คือ Ferrari Roma ก็เหมือนกันมีความเรียบหรูลงตัวนะครับท่อเสียเขานะครับสังเกตดูจะอยู่ตรงกลางนะฮะประโยชน์ของท่อเสียอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือด้านล่างเขาจะเป็น diffuser ได้เต็มตัวนะฮะจะไม่มีท่อเสียอยู่ด้านล่างให้เกะกะ diffuser พอ diffuser เขามีขนาดใหญ่แล้วก็เต็มความกว้างแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถจัดเรียงอากาศอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นสปอยเลอร์ท้ายนะครับแต่ว่าเขาจะยกตัวขึ้นมาเมื่อใช้ความเร็วสูงขึ้นเลยหรือขณะเข้าโค้งนะครับแต่น่าเสียดายว่าเราเปิดให้แง้มเข้ามาดูไม่ได้แต่ว่าจะเปิดขึ้นมาเวลารถขับเคลื่อนอยู่นะครับโอเคครับผม คราวนี้ก็เป็นการมาดูรอบคันคร่าวๆนะฮะผมบอกได้เลยว่านี่คือ รถสปอร์ตเครื่องยนต์วางกระลำที่มีเสน่ห์แล้วก็สวยงามมากๆสำหรับ 296 GTB เรียกว่าสวยงามไม่แพ้ Ferrari รุ่นไหนเลยทีเดียวนะครับแต่แน่นอนว่าเสน่ห์ของเขาอยู่ที่พละกำลังมาดูเครื่องยนต์กันเลยครับผมโอเคมาดูขุมพลังของ ม้าลำพองคันนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่ สวยงามดีทีเดียวนะฮะผมแอบอึ้งไปแป๊บหนึ่งเลยทีเดียวเพราะนี่คือขุมพลังที่โดดเด่นของ Ferrari นะครับแล้วก็ถูกปรับปรุงมาให้ใช้ในรถยนต์รุ่นล่าสุดนั่นคือ 296 GTB นะครับสเปคคร่าวๆคือเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรเหลือใช้โดยละเอียดคือ 2,992 ซีซีนะครับ เฉพาะตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 667 แรงม้านะครับผม 617 แรงม้าก็ถือว่ามากทีเดียวนะครับคือเครื่องยนต์เขาจะเป็นขนาด 3.0 ลิตร ซีซีอยู่ที่ 2,992 เป็นแบบ V6 นะฮะทำมุม 120 องศานะฮะเป็นเครื่องยนต์สูบ V นะครับก็อ๋อนิดนึงนะฮะบุคคลถามว่าเอ๊ะ 296 นี่มีที่มายังไงนี่แหละฮะนี่คือที่มาของเขานั่นคือเครื่องยนต์ที่ประมาณ 2,992 เขาก็เอาเลข 29 มา 6 ก็คือความเป็นเครื่องยนต์ V6 นะครับนี่คือที่มาของชื่อ 296 GTB ครับผม ตอนนี้เราก็มานั่งภายในของ Ferrari 296 GTB นะครับถือว่า เขามีความเป็น Ferrari สมัยใหม่อยู่หลายส่วนว่าจะเป็นส่วนใช้งานต่างจะเป็นดิจิตอลนะฮะหน้าจอต่างๆผมจะลองกด on ดูหน่อยนะฮะ โอ้โหและนี่คือหนึ่งในเอกลักษณ์ที่ยังขาดไม่ได้สำหรับ Ferrari นะฮะก็คือมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ตรงกลางนะฮะสีแดงนะฮะ ก็การใช้งานต่างจะเป็นระบบสัมผัสนะฮะผมแบบสามารถเปลี่ยนโหมดได้ว่าจะเป็นnavigator อะไรต่างๆตามสมัยนิยมแล้วเขาก็มี โหมดการเปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนนะครับนั่นคือ Ferrari ระบบ Magnetino นะครับเขาจะเป็นแบบการแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับคือมีหลายโหมดด้วยกันเป็นอันนี้เป็น ปิดโหมดช่วยเหลือนะครับสำหรับใครต้องการ ขับแบบใช้ความสามารถของตัวเองเยอะหน่อยถ้าอยากจะปิด ESC เนี่ยต้องบิดทางขวาและค้างเอาไว้ ก็จะเป็นการปิดระบบ ESC นะครับผม ส่วนโหมดถัดมาก็จะเป็นโหมดนี่โหมด Race นะครับสำหรับการขับสนุกในสนามแข่งนะครับเครื่องยนต์ก็จะตอบสนองได้ฉับไวขึ้น แล้วก็มีผมว่าโหมดพื้นฐานของรถรุ่นนี้คือโหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตจะเป็นสีเขียวนะครับก็ถือว่าก็สปอร์ตพอดีพอแล้วแต่ว่าถ้าสำหรับใครต้องการการยึดเกาะเยอะก็จะเป็นโหมด wet ได้ก็คือพื้นเปียกหรือพื้นลื่นต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ทันสมัยดีครับการแสดงผลต่างเขาจะเป็นดิจิตอลเยอะขึ้นนะครับปุ่ม แม้แต่ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ก็ยังเป็นการกดแบบดิจิตอลเหมือนกันนะคือเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับพูดง่ายๆเป็นระบบสัมผัส ไฟเลี้ยวก็เอกลักษณ์ของ Ferrari นะครับจะอยู่คนหาก้านนี้ไม่เจอนะฮะเขาไม่มีนะครับก้านต่างๆเขาจะเป็น paddle shift ขนาดใหญ่เป็นแบบคาร์บอนนะครับแล้วก็การแสดงผลการปรับไฟต่างๆก็เป็นแบบระบบสัมผัสนะครับทันสมัยดีทีเดียวครับผม โอเคนี่ทั้งหมดก็เป็นการมาดูคร่าวๆของรถสปอร์ตรุ่นล่าสุดของ Ferrari นะครับนั่นคือ 296 GTB นะครับเป็นรถสปอร์ตที่บ่งบอกของยุคสมัยใหม่ของ Ferrari นะครับเขากำลังร้อนแรงทีเดียวปีนี้โดยเฉพาะการแข่งขัน Formula 1เขาก็ปีนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมน่าติดตามมากเลยแล้วในแง่ของรถสปอร์ตเนี่ยก็นี่แหละครับคือการบ่งบอกว่า Ferrari กำลังเข้าสู่ยุคใหม่เป็นรถสปอร์ต plug-in นะครับสามารถเสียบปลั๊กได้แต่ว่าสมรรถนะและความเร้าใจในการขับขี่เชื่อว่าเร้าใจไม่แพ้ใครแน่นอนนะราคาของเขาอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ 21.9 ล้านยังไม่บวกออปชั่นต่างๆนะฮะก็ถือว่าราคาเหมาะสมทีเดียวสำหรับความเป็น Ferrari คันนี้ ผมอยากจะขอก่อนจะปิดรายการผมจะขอเสียบปลั๊กรถยนต์คันนี้หน่อยว่านี่คือรถสปอร์ตยุคใหม่อย่างแท้จริงเสียบปลั๊กได้แรงเร้าใจตามสไตล์ม้าลำพอง Ferrari ครับผม